สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ขณะนี้เวลา 23 นาฬิกาหรือว่า5 ทุ่มก็เป็นเวลาที่คนส่วนมากที่เขาก็สินอนจ้า เวลานี่ก็คนส่วนใหญ่ก็สิทำการหลับนอน แต่เสมอจันทร์บ่ได้นอนจ้า เพราะว่ามาธุระจ้า มาธุระที่รัตนบุรี รัตนบุรีก็มีขึ้นชื่อหลายๆสถานที่ อีกสถานที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อก็เป็นสถานที่พักผ่อนอัธยาศัยเป็นสวนสุขภาพ หรือว่าเป็นที่เคารพบูชานครเตาเท้าเธอจ้ะอาจจะออกสื่อผิดแต่จะน้อยหนึ่งเป็นวีรบุรุษ หรือว่าเป็นบุคคลที่เพิ่นได้ทำประโยชน์กับให้อำเภอรัตนบุรีเพิ่นก็เลยมีการสร้างอนุสาวรีย์สวนศรีนครเตาเท้าเธอนี่แหละจ้าก็อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจ้า ดอกไม้ที่เสมอจันทร์ถืออยู่นี่ก็เป็นดอกกาสะลองจ้าซึ่งอยู่ตรงนี้ไกลๆสวยงามมากเลยจ้า แล้วก็เบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนพร้อมกันไปเลยจ้า ดอกกาสะลองสวยงามจ้าเป็นของขวัญจากธรรมชาติ ประดับไว้บนโลกาบนพื้นพิภพของเรา เนี่ยละจ้า สวยงามสถานที่นี่ประกาศจะมีไว้ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการปั๊มปตท.ของรัตนบุรีได้มาชื่นชมกับความงามของดอกกาสะลองเวลากลางคืนจ้ะกลิ่นหอมชื่นใจจ้า ต่อไปก็เบิงสิ่งแวดล้อมกลางคืนไปนำกันแล้วก็ไปเบิงเสมอจันทร์ดื่มน้ำบักพร้าวตอนกลางคืนเลยจ้า เนี่ยจ้าเสมอจันทร์ก็ได้มาแล้วจ้าน้ำบักพร้าวบ่ได้มาแบบเป็นหน่วยแต่ว่าได้มาในขวดกรรมวิธีใส่มาเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนเขากำลังฮิตกินน้ำบักพร้าวตอนนี้เขาว่าคิดน้ำบักพร้าวแล้วก็สิเพิ่มรสชาติของความรักให้ยาวนานจ้าน้ำบักพร้าวนี่แหละจ้าบักพร้าวเต็มๆเลยจ้านี่สดชื่นดื่มน้ำมะพร้าวให้ชื่นใจไปเลยจ้าจ้ามีเนื้อมะพร้าวพร้อมจ้าอร่อยดีชื่นใจมีแห้ง ชื่นใจจริงๆ จ้า น้ำมะพร้าว <laughs> อยากกินไปกับมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้ม เพราะว่าหลายๆ คนเขาก็บอกว่ากินน้ำมะพร้าวแล้วก็ทำให้มีความรักยาวนาน <laughs> จ้า นกแก้วสองตัวก็สวยงามจ้า แก้วฟ้า แก้วแดง บรรยากาศยามกลางคืนนี่ก็ทำให้ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งจ้ะ มีทั้งกลางวัน มีทั้งกลางคืน เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ตะวันตกดินกับหมุนเคลื่อนคล้อย ดวงจันทร์ก็ขึ้นแทน ดวงอาทิตย์ก็มาวนเวียนกันมาจั่งซี้ เป็นไปเรื่อยๆ 24 ชั่วโมงอะจ้า <laughs> ข้างหลังกับบรรยากาศก็ดี ก็เป็น ปตท. ยามกลางคืน ช่วงเวลา 5 ทุ่มกว่าๆ จ้า ความเจริญซุมื้อนี้ก็มาพร้อมรอยยิ้ม คันผู้ใดเข้าใจว่าโลกแห่งความเจริญก็สามารถผสมผสานกับความคิด แล้วเฮาก็มีความสุข รอยยิ้มก็เกิดขึ้น เพราะปัญหาต่างๆ มีอยู่ประจำอยู่แล้วบนโลกใบนี้ เฮาก็มองเห็นความสุขมากกว่าจ้า ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วนจ้า จ้า ม่วนๆ จ้า สร้างสีสันให้กับชีวิตเจ้าของ แล้วก็สร้างบรรยากาศยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าชีวิตของเฮานั่นก็น้อยนัก แต่เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิทำชีวิตให้เฮาให้มีความสุข บ่ว่าจะเป็นเวลาตอนหลับ บ่ว่าจะเป็นตอนตื่น ช่วงเวลากลางคืนนี่ก็เงียบสงบดี หลายคนก็ชอบ หลายคนก็ชอบกลางวัน หลายคนก็ชอบกลางคืน สรุปแล้วก็ต้องมีผสมกันจ้ะ ขาดกลางวันบ่ได้ ขาดกลางคืนบ่ได้ คันมีวันจันทร์แล้วก็ต้องมีวันอังคาร สลับหมุนเวียนกันจ้ะ น้ำพริกเรือเสือพึ่งป่า กฎธรรมชาติเป็นแบบนี้เองจ้า มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่เสื่อมลงดับไป หมุนเป็นวัฏจักรต่อไปจ้ะ ชีวิตของเฮาก็ม่วนๆ สร้างสรรค์ให้ชีวิตเจ้าของ เกิดมาแล้วบนโลกนี้จ้า สบายสบายสบายจ้า นกแก้วก็เป็นนกแก้วปูนก็ประดับไว้ สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นก็มีรอยยิ้ม เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ม่วนๆ เวลากลางคืน